GWM Tank 400P การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจในโลกรถยนต์ไฟฟ้า GWM Tank 400P ทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจในโลกรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเริ่มเปิดจองล่วงหน้าในราคา 1.6 ล้านบาท ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงในเวลาที่น่าตกใจคือ 4.3 วินาที แบรนด์แทงที่เป็นส่วนหนึ่งของ GWM ได้เปิดตัวรถ SUV ขนาดกลางรุ่นปรับปรุงใหม่อย่างแทง 400 ที่มีความเป็นไปได้ใน 2 รุ่นย่อยคือ Hi4T Intelligent Edition และ Hi4Z Intelligent Edition ทั้ง 2 รุ่นมีความสมบูรณ์แบบทั้งในและภายนอก แต่ที่น่าสนใจคือการอัปเดตของรุ่นปี 2025 นี้ไม่ได้เพียงแค่ปรับปรุงความประณีตของรถเท่านั้น แต่ยังมีการปรับปรุงระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงด้วยทำให้แทง 400 มีความเป็นไปได้ทั้งในและภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและมีความประณีตมากขึ้น ภายนอกของแทง 400 ยังคงมีภาษาการออกแบบที่ดูแข็งแกร่งเหมือนรถหุ้มเกราะ แต่มีการปรับปรุงรูปลักษณ์เพิ่มเติมด้านหน้า มีกระจังทรงหกเหลี่ยมแคบที่ดูเป็นไปตามสไตล์ของรถหุ้มเกราะและมีแถบโครเมียมแนวนอน2เส้นทำให้รูปร่างของรถดูเป็นไปตามสไตล์ที่แข็งแกร่งและมีความประณีตมากขึ้นมีไฟหน้าทรงหลายเหลี่ยมที่ส่องสว่างได้ไกลถึง 31.6 เมตรช่วยให้ขับขี่ในคืนและทางที่มืดได้อย่างปลอดภัย มุมมองด้านข้างของแทง 400 ยังคงเหมือนเดิมเป็นส่วนใหญ่ แต่มีการเพิ่มหมุดย้ำโชว์บนซุ้มล้อทำให้รูปร่างของรถดูเป็นไปตามสไตล์ของรถหุ้มเกราะอย่างเต็มที่มีบันไดข้างแบบพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าในรุ่น Hi4T และบันไดข้างแบบยึดติดถาวรในรุ่น Hi4Z มิติตัวรถของแทง 400 มีความยาว 4,964 มิลลิเมตร กว้าง 1,970 มิลลิเมตร และสูง 1,905 มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร ทำให้รถมีความสะดวกสบายและความสมบูรณ์ในการขับขี่ ด้านหลังของแทง 400 ยังคงมียางอะไหล่ติดตั้งภายนอก พร้อมฝาครอบแบบปลดเร็วทำให้การซ่อมบำรุงและติดตั้งอุปกรณ์เสริมง่ายและรวดเร็วมีไฟท้ายทรงหลายเหลี่ยมที่ส่องสว่างได้อย่างสวยงาม และมีสีภายนอกที่มีความหลากหลายคือ Phantom Black Wing Silver Nebula Grey และ Danhong Purple ภายในห้องโดยสารของแทง 400 มีแผงหน้าปัดโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด 15.6 นิ้วทำให้ขับขี่และควบคุมรถง่ายและสะดวกมีแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วจอแสดงผลบนกระจกหน้า HUD และระบบปฏิบัติการ Coffee OS ที่มาพร้อมการสั่งงานด้วยเสียง Coffee GPT ทั้ง 2 รุ่น Hi4T และ Hi4Z มีเบาะหนัง Nappa แบบเจาะรูพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังจะมีหน้าจอความบันเทิงขนาด 15.6 นิ้วตู้เย็นขนาด 5.4 ลิตร และม่านบังแดดแบบปรับด้วยมือทำให้การเดินทางของครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนๆมีความสะดวกสบายและสนุกสนาน รุ่น Hi4T Intelligent Edition มีการผสมผสานเครื่องยนต์ 20T Turbo กับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวทำให้มีกำลังรวม 310 กิโลวัตต์และแรงบิด 750 นิวตันเมตรทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กชั่วโมงใน 6.8 วินาที วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทาง 105 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTC และรองรับการชาร์จเร็ว 103 กิโลวัตต์ ส่วนรุ่น Hi4Z มีเครื่องยนต์ 20T พร้อมมอเตอร์คู่ P2 P4 ทำให้มีกำลังรวมสูงถึง 635 กิโลวัตต์และแรงบิด 1,195 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กชั่วโมงในเวลาที่น่าตกใจคือ 4.3 วินาที วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 200 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTC และรองรับการชาร์จเร็ว 163 กิโลวัตต์ ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบ Coffee Pilot Ultra Generation ที่ 3 ซึ่งประกอบด้วยเซ็นเซอร์ HCTX LiDAR ที่ติดตั้งบนหลังคากล้องด้านข้างและฟังก์ชันระบบนำทางอัตโนมัติเงยเงยเทเวทั้งในเมืองและบนทางหลวงทำให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น แทง400 รุ่นปรับปรุงใหม่นี้ถือเป็นคู่แข่งกับรถ SUV Plug-in Hybrid ขนาดกลางเช่น FCB b 5ของ BYD และ Jetour Cross G700 ข้อมูลล่าสุดระบุว่า Tank 400 Hi4-T มียอดขาย 2,805 คันในเดือนกันยายน 2025 แต่ที่น่าสนใจคือแทง400 มีความเร็วที่สูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ในราคานี้ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับความสนุกสนานและความปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่ของคุณ คุณคิดว่าคุณจะเลือกรุ่นไหน และคุณคิดว่าความเร็วและความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญขนาดไหนในการเลือกรถยนต์ คุณเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่ มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการเลือกรถยนต์ใหม่ๆกันเถอะ